มาแล้ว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  เย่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  เย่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  สวัสดีค่ะ ใช่งานติดต่อมาเยอะเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ รักที่สุด ขอบคุณนะคะ คิดถึงมาก คิดถึงมาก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 ลั่นมุกกระจง พูดของการทำบุญทุกวันหรือเปล่า ล่าสุด โยมแบมรับงานสร้างผาใหม่แล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง เอาสิ <laughs> เกิดแต่กับ ก็สามารถไปได้แบบชอบงานบุญอยู่แล้วทุกคนก็ถ้าสมมุติว่า เขาติดต่อมาแล้วทางกองใหญ่รับก็ ยินดีไปค่ะรับทุกงานค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะทุกคน ไม่เลือกงานไม่ยากจน รับหมด แต่งานสร้างพระก็ไม่ควรคิดเงินไหมอะ <laughs> หรือเปล่า เราก็ไปทำบุญทำด้วยใจ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามโซแบมด้วยนะคะขอแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะโซแบมปณิชดาคงสวรรยานะคะรองอันดับ3 Miss Grand Thailand 2025 ค่ะ
งั้นหนูจะ โทรศัพท์หนูแบตจะหมด
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ สวยจังขอบคุณค่ะพี่เล็กงอนแบมทำไมอ่ะ พี่เล็กงอนทำไม โอ้ยพี่พลอยขอบคุณครับ อยากกินอาหารใต้ เก่งมากขอบคุณนะคะพี่นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรีวิวมงให้ดู คิวงานเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับทางกองเลยนะคะว่า สรุปคือ พี่อ้นขอบคุณค่ะ พี่อ้นขอบคุณนะคะนี่นะคะมงกุฎ รองท็อป5นะคะ มงกุฎ รองอันดับ3แต่จะไปบอกว่ารองอันดับ1รองอันดับ2รองอันดับ3รองอันดับ4คือมงเหมือนกันนะคะทุกคน สวยมากขอบคุณค่ะ แบมนอนแล้ว พี่เล็กนั่นแหละไม่นอน สวยไหม สวยหรือเปล่า ตอนนี้เราย้ายโรงแรมแล้ว เอามงสวยแล้วคนไม่สวยเหรอพี่ขวัญ ชมคนหน่อยคนสวยไหม นี่สวยมากพอใส่มงแล้วมันทรงพลังอะทุกคนเนี่ยอันนี้เห็นปะเฉยๆปกติคนปกติที่นั่งอยู่ล็อบบี้เพื่อรอที่จะเช็คอิน แต่พอใส่มงโอ้ my god ทรงพลังเลย งงมาก ทรงพลังทันที ออร่ามันมาเลยงงปะ เดี๋ยวจัดอาหารใต้ให้หนึ่งชุดว้ายของหวานหนึ่งเลยว้ายขอบคุณค่ะทุกคนฟังนะวันนี้แบมจะกินอีกแค่วันเดียวพรุ่งนี้ลดแล้วโอเคไหมสัญญาใครอยากให้กินอะไรส่งมาวันนี้ <laughs> จะกินแค่วันนี้วันเดียวแล้วพรุ่งนี้ไม่กินแล้วจะลดน้ำหนักแล้ว โอเคปะ ลดแล้วเท่ากับ พี่ปอว่าพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ อุ้ยพี่อ้วนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยน่ารักจัง ขอบคุณนะคะขอบคุณปลาวานนะคะยังไม่ได้กินข้าวเลยได้กินปลาแล้วเยฟเยฟเย เยเยเยมงเข้ากับพี่แบมมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนอนกับมีน่าเจ้า นอนกับมีน่า ทุกคนเข้ามาแล้วขอคุณละ2แชร์ขอคนละ2แชร์มันสว่างบ้าเกินเหรอออรงออร่ามันจ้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 าจริงจ้าไอ้บ้าไอ้บ้าออร่าออร่าเข้าตา เข้าตา ว่ายมาลดน้ำหนักแข่งกันไหมแข่งกันแม่ถ้าใครแพ้โดนอะไร ใครแพ้เลี้ยงข้าว เอา ทำไมอะเสียงไม่ดี น้อยละ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใส่มงแล้วทรงพลังจริงเนาะ มันดูแบบเป็นทางการเกินอะ ขออนุญาตถอดมงเก็บ ขออนุญาตถอดมงเก็บก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่มือ คิดถึงกันไหมมงใส่สบายเลย ใส่สบายเลย ฮัลโหล เว้ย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 
เกือบแล้ว
เว้ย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 ห้องหนูอะจะดู เออ วาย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 
ทำไมแก้มเยอะจังวะ
โอ้ย วาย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 
ทำไมแก้มเยอะจัง
วาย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  I the game me I the game me Good morning Good morning ทุกคน ยังถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ไปถ่ายรูปกันไป
เอากล้องมาปะ
เอามาแต่ว่าขี้เกียจหาอยู่ในกระเป๋า
ถ่ายรูปกัน นั่นแหละประเด็น
คณะมีกล้องไหม
เองค่ะยังไปขอความอนุเคราะห์จากชีต้าเลย
จบ
ถ่ายตรงไหนอะ
ถ่าย feel ไปถ่ายแบบเซลโซฟาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ที่ถ่ายเช็คอินใช่ไหม
ใช่
ในกระเป๋าพี่แล้ว
วันนี้คุณยิ้มคณาแล้วหรือยัง
ไม่ได้หรอกแบมเป็นคนยิ้มสวยมันทำยากเข้าใจปะ
หน่อยอ่ะอยากยิ้มแบบคณาได้
การทำให้ตัวเองเป็นคนยิ้มไม่สวยอะ
อุ้ยปวดตูดเลย
ทำไม่ได้หรอกเองเป็นคนยิ้มสวย เองเป็นคนยิ้มสวยเองเป็นคนฟันสวยไงก็ทำไม่ได้หรอก
พี่เล็ก พี่เล็กคิดถึงจัง พี่เล็ก
อโย
ไหนพี่เล็กบอกจะส่งอะไร พี่เล็กบอกจะส่งอะไร ไปถ่ายรูปก่อน
แล้วเดี๋ยวเป็นคุณได้ มีน่า มีน่าโซแบมแล้วก็ ไอริน
มา พี่เล็กก็ไม่ยอมนอนหนูก็โกรธพี่เล็กเหมือนกัน พี่เล็กก็ไม่ยอมนอนเหมือนกันนั่นล่ะ
สวย
ว้ายจริงหรือเปล่า
จริง คือสวยว่ะ
เฮ้ย
ละมุนกิก
อ๋ออุ้ย <laughs> ละมอนกิกี้ละมอนกิกี้คือ
เป็นคำสร้อยเฉยๆ
ว้าว ว้าวกินได้จริงไหมคะนี่
ไปนึงนะเดี๋ยวให้โซแบม
ทานได้จริงค่ะเพราะเป็น ม็อกเทลค่ะ
ไม่ใช่โซแบมมีน่าอยู่กลาง สี่โอเค
อ้าว
โซแบมมานั่งตรงนี้ มีน่าอยู่นี่แล้วก็ไอรินใช่
ได้ป้าผมเมื่อกี้
ข้างใน
อึ๊บ
ข้างในแสดงว่าข้างหลังต้องหลบ แอบนู่นแอบนู่น แอบก่อนแอบก่อน ก็จะเร็วก็จะเร็ว
ฮึบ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 
เดี๋ยวติดมาแอบตรงนี้ก่อน
ฮึบฮึบเยอะเยอะ
สวยจัง
เยอะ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 วันนี้เรามาต้องมาถ่ายสปอนก่อนนะคะ
มาเดี๋ยว
กับชุซิดา
ซูชิดาออกสแม
Yes and
น้ำใช้ได้นะโอเคครับ
Eileen
เดี๋ยวให้น้องถ่ายสปอนก่อนนะครับ
ไกลเหรอ สวัสดีครับขอรับ จิ้นชนของแก้ว
ตัวเดียวหรือสอง อยู่ตรงไหน
Yes เออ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 บาร์เทนเดอร์อยากได
สองหรือหนึ่ง
้
เธอได้เข้าไป อันเดียวโอเค
อ๋อเราต้องถ่าย
ผ่านไปคือแบบได้น้ำแล้ว บิดได้ปะมันบิดได้
แอบมันออกต้องขยับออกก่อน
ไปนึงนะ
ได้
หรือว่า งั้นเดี๋ยวขยับมา ลองบิดลองบิดลองบิดตัวก่อนที่หันหลัง
อันไหน อันไหนคือไหมไทยนะ ชอบมากเลยค่ะไหมไทย
คนนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้
ไป
จะ
ตะวันเหรอ
คนนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ ขอแค่หันไปประกบพร้อมกันก็พอโอเค
ผมอยากทานไอ้ไหมไทยจังเลย
ขำกันหน่อย
กล้อง speed ใน5 4 5 4 3 2หันกลับมาครับ
น้องถ่ายสปอนกันอยู่นะครับทุกคน
เดี๋ยวนะต้องยังไงนะ
หันกลับมาปั๊บ
หันมาปึ้ง
มองกล้องแล้วใช่ไหม
โพสก่อน
คือมันต้องดันอะเมื่อกี้เกิดการไม่เดี๋ยวพี่เป็นลังเล
5 4 3 2ไปครับ นี่หยิบแก้ว
แกรมแกรม
ทีนี้จะเป็นช็อตแบบเชียร์กันเพื่อเชียร์ แก้วโอเค5 4 3 2 เชียร์
ปึ้ งโอ้ว้าว
เชียร์ที่หนึ่ง5 4 3 2เชียร์
เดี๋ยวพาไปดูน้องแบบ
5 4 3 2
ว้าวสดชื่นว้าว
ไป พี่ออกไปข้างนอกครับ ถ่ายมาจากตรงนี้
เอาไว้ที่เดิมก่อนนะ
พนักงานปะ
ลองปิด
รอแป๊บนึงนะ
ครับ
โยหันตัว จะหันหลังไปใช่ไหมพอให้คิวปุ๊บหันออกมาแล้วก็โพส
5 4 3 2
ปึ๊บหันมาสวยปึ้ง
ครับทีนี้ครับทั้งสามคนที่โจทย์เก็บไว้ทำเกมแก้เราสามคนนะแก้วคุยกัน นะครับ
คิว
ขอสามคนก่อน
ปามี่
พร้อมนะครับ กล้อง speed ครับ5 4 3 2คุยไปยิ้มไปดูไป อร่อย
เป็นไงบ้างยอดเยอะสดชื่นยอดเยอะยอดเยอะ
ทีนี้ขอสามคนวางแก้วยืนแล้วก็เต้นครับ
แก้ว
เต้นไปแล้วนะเต้นแบบติดไปแล้ว
อ๋อโอเค
พอติดแก้วพร้อมนะครับ กล้อง speed 5 4 3 2เต้นไป
โยก
ไปเรื่อยนะไปเรื่อยไปเรื่อย เต้นไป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  เต้นไปหันมองหน้ากันด้วยมีความสุขมีความสุข
เออเมาแล้วหน้าแดงแล้ว
โอเค สามคนครับขอภาพนิ่งให้เยอะตรงนี้หน่อยครับ
อีกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ถือด้วยถือด้วยถือด้วย
ไอ้จังหวะเพลงอ่ะแล้วก็คล่อมกันไป
เรื่องเดียวพอ
ผมว่าผมอาจจะต้องใช้แผ่นเพราะมันไม่ขึ้น
ถือน้ำได้
งั้นเราขอเห็นก่อนพี่ลองแผ่นมาเลย
ยืนชิดกันอีกได้ไหม คือแบบ สามสาวสโมสร
สามสาวเชอร์เชอ
สโมสรชิมิ
เฮ้ย มา
หรือจะเป็นเกินเบอร์รี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ของมาก
เยี่ยมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะขับได้หนึ่งสองสาม
ดวงดาว
หนึ่งสองสาม
สวยมาก
ยิ้มแบบคณาเลยครับผมหนึ่งสองสาม
สวย
หนึ่งสองสาม
ดวงดาวเกิด
ขอหันมามอง
วันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย
มองกล้องสวยๆหนึ่งสองสาม
ดวงดาว
หนึ่งสองสาม
จะต้องจารึก
หนึ่งสองสาม
สวยมาก
สุดท้ายหนึ่งสอง โอเค
แล้วมันเป็นอะไรกันมาที่สมอง
ขอหน้ากับโซดานะครับเดิน เดินให้ที่สามรอบ
เอาน้ำไหมคะ
เดินแบบสูงไปเดินไปแบบเดินเดินเดียว
อันนี้โทรศัพท์ใครเอ่ยของอะไรปะ ว้าย เดี๋ยวพาไปดูน้อง น้องถ่ายสปอนกันครับทุกคน สวยๆแกม
ชนครับ
5 4 3 2 ไป
เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงทั้งสองคน ครับมองไปสุดท้ายแล้วก็จะเป็นมุมตรง เดี๋ยวจะเหลือแค่หมอแจนที่ยังไม่
หมอแจนแล้วก็ โอหนึ่ง ใช่ครับแจน อาร์ม เดี๋ยวรอถ่ายรวมนะ วันนี้ไงพี่
มาแล้ว สวัสดีครับ
จะมุมเดียวกับพี่แจน
มาแล้วมาแล้วเจอแล้ว
งั้นเดี๋ยวสองคนนี้ย้ายไปโต๊ะนู้นได้ไหมเดี๋ยวมันน่าจะติด
ได้ครับ
โดนไล่ที่โดนไล่ที่
โดนแล้ว
เอาน้ำไปด้วยสิ
ไม่กินแล้วเดี๋ยวอ้วน
ไม่กินแล้วหรอ
อร่อยนะ
เดี๋ยวอ้วน
แต่มันหวานนะ
คนจะผอม
งั้นอย่างนี้ได้ไหมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เจอ
เอ้ย คนจะผอมคนจะผอม ไม่กินหรอก ว้าว สำเร็จแล้วอะไรสำเร็จอะ เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า อุ้ยหรือเอานี้ให้เสร็จก่อน เอานี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ดาราสาวมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะมีคนส่งให้ด้วยอ่ะ จะถึงไหมนะ ทุกคนพี่เอารถออกไม่ได้ทำไมอ่ะ รถอะไรอ่ะพี่เล็ก ว้ายสวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อคืน เกิดอะไรขึ้นคะ ลืมไปหมดแล้วค่ะ จำไม่ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำอะไรลงไป เอารถออกไม่ได้คืออะไรอ่ะ พี่เล็กเอารถไปไหนอ่ะ นอนพอไหมไม่ค่อยพอเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เอ๊ ถ่ายรวมเลยใช่ไหมคะ ตังเหลือ40 บาท พี่เล็กเอาดีๆ เออรถสนามบินหรือเปล่า เอาดีๆเอาดีๆ อัปตี้ปาเตอร์ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นคะ
แต่ตอนนี้คนมันน้อยไงเราล็อบบี้ก่อน เมื่อกี้คนเยอะ
จำอะไรไม่ได้จริงๆนะไม่รู้เรื่อง
เจียงกาไปที่
ลืมไปแล้วว่าเธอเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานมี after party หรอ จริงเมื่อคืนโดนเปย์ฉ่ำ พี่เล็กเปย์ฉ่ำ นิสัยรวยมากของแท้นี่แหละของแท้ พี่นอน1 ทุ่มหมายถึง1 ทุ่มวันนี้เหรอคะ โอ้ยดูน้องดิ น้องเป็นดอกกุหลาบใหญ่มาก เฮ้ย โซแบมกับสีชมพู ว้าว ว้าวมาก สวยมาก
นอนนี่10 วัน
อุ๊ย อะไรอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
คิดถึง10 วันนั่นแหละพี่ ต้องไปช่องข่าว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  ใช่จะไปสำนักข่าว
แล้วก็เดี๋ยวมีดินเนอร์กับบอสตอนค่ำนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ ตื่นมา เงินหายไหมแบบเมื่อวานพี่เจอแบบ <laughs> เมื่อวานเราเจอกันไหมอ่ะเมื่อวานเราทำอะไรอ่ะ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่เอาจริงๆตังก็ไม่เหลือแล้วในกระเป๋าคือ หยิบออกหยิบออกจนตอนนี้คือกระเป๋าบางแล้วล่ะ เมื่อวานก็หยิบหลายใบอยู่นะ นี่มากันหมดแล้วใช
ไหนหรอ สวัสดี่จ้าทุกคน
สวยจังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
안 녕하세요 여 러 분 ได้ข่าวแต่งหน้าบนรถ
Yes sir
เมื่อกี้เห็นอีกคนนึงไม่ใช่คน่นี้
ใช ไม่อยู่ในรถนะคือพี่สตาฟ
ลงรถแล้วตอนนี้โซแบมลงมาแล้ว
ใช่ใช่แต่ความจริงมันมารอนี่ตั้งนานแล้วเพราะว่าเสร็จนานแล้ว
อีกคนนึงที่พร้อมวิ่ง พี่อาร์ม โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้เพราะโซแบมอยู่โรงแรมที่นี่แต่คน่ขึ้นรถมาคือพี่สตาฟ
ใช่ ใช สตาฟ
ถูก
ใช่เป็นพี่สตาฟ
มันสวยเร็วมาก สวยเร็ว คือง่ายไงเป็นคนหน้าสวยแต่แบบเดียวสวยเลย
ไม่เป็นคนแต่งหน้าไวไงแบบแต่งนิดนึง
แล้วผมอะ
เมื่อคืนเลยน่ะก็ตื่นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย
เห็นไหมล่ะแน่ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่จริงๆไม่ได้ทำอะไรกับผม นี่ก็ให้เดี๋ยวว่าขิงอีกอ่ะดูหน้าแต่ละคนแล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นคะนะ
เออกี่กัน reaction reaction
เปล่าเปล่าเชื่อ
react คือมันชัดมากนะ
กระดานให้หน่อย
TikTok ID ชื่ออะไรนะ เอาอยู่ในกระดาษ
ไม่คือมั่นใจในตัวเพื่อนไงสวยแล้วไง react หน้าคือชัดมากแต่แก
มันเป็นดอกไม้จริง
ไม่จริง ไม่จริงของปลอมของปลอม
คือตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ
ยืนเรียงหน้ากระดานให้หน่อยแล้วก็
เรียงตามลำดับมงคนมงตรงกลางไหม
แป๊บนึงนะยืนก่อน แล้วก็เดี๋ยวคนมองอยู่นี่
คนมงยืนกลางคนมองคนลองหนึ่งลองสองลองสามลอง
ลองหนึ่งลองสอง
นี่ค่ะ
ไปที่นี่
ลองหนึ่งลองสอง น้องหนึ่งน้องสองอ่ะแล้วอ่ะพี่แจ็คก่อน
เดี๋ยวก่อนยิงแปะ
ว้าย ว้า
ลองหนึ่ง
ยปลาหวานกินหวาน
ลองสองอยู่ไหน โอเคลองสาม
ขอบคุณ
ฝั่งนี้
วันนี้จะได้10พี่เล็กพร้อมกดละวันนี้ Universe 10
ลองสี่ ลองสี่ใครเลย
ขายบ้านขายรถยัง
ลองสี่ ลองสี่
คณะปะ
คณะ
คณะลองสี่ใช่ไหมโอเค
แบม
แบมโอเค
โอเค แล้วก็ที่เหลือสาระได้เลย
อุ้ยแล้วหนูกับพี่เอ็มชุดเหมือนกันอะงงเลย
ลองยืนให้หน่อยประกบกันแป๊บนึง
เออพี่น้องป่ะ
เอ้ย
เอ้ย
ชุดโทนเดียวกันเลย
พี่น้องผูกจิต
งงอะ
น่ะ
หนึ่งสองใช่ไหม
แล้วชุดเหมือนกันอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่
เออฝั่ง
อุ้ยแล้วสีเรา
เป็นไร
โอเคนั้น
คือ
ไม่ฝั่งนี้เขาสีโทนเย็นเขาอันนี้ earth tone ฝั่งนี้เรา earth tone
เจมส์กับสลับกับเจน
มี
ได้จ้ะอ้าวไม่
คนเดียวที่
ผิดฝั่งละ
เป็นตรุษจีนหนูรีบเหรอ
แล้วหนูต้องย้ายไหม
หนึ่ง
3 4
สองสามสี่
ต้องไปนานาแล้วถ้าต้องยืนฝั่ง
ห้า
ใช่หนูก็ต้อง
นี้ตลอดไป
โอเค
ไปนู่น
หันหน้าข้างขวา
ไม่เป็นไรจบ
ทำไมแล้วคำสุดท้ายแหละ
มันไม่
อ๋อฝั่งนี้ได้ใช่ไหมคะ
หนึ่งสอง
เหมือนกันเป็นปัญหาที่หนูข้างนี้ข้างนี้
เอ้ยหนึ่งสองสาม สี่ถูกปะ
ใช่
ห้าโอเคไม่เป็นไร
โอเค
ไปสักคิวให้มันเข้ากัน
ไปไหนกันอยู่ไหนกันรับสายไหม
พี่ขี้เกียจอะถ้าพี่ต้องแต่งหน้าเองทุกวัน
เดี๋ยวในห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวก็คือ
พี่สักดีกว่า
วันนี้พี่เล็กจะส่ง
เดี๋ยวจะให้
10อันใช่ไหมคะ
ฝั่งละห้าคนอ่ะฝั่งละห้าคนเดินเข้ามาประกบแล้วก็โพสต์ตรงกลางแต่โกชเบลจะยืนรออยู่แล้ว
อุ้ยระดับนี้พี่เล็กไม่ต้องขับรถเองแล้วมั้ง
แต่ตอนนี้เราหาตัวเบล
เราสมัครคนขับรถไหมคะ
โทรหาพี่เบลใช่ไหม
ตาไม่ได้เซ็กซี่ค่ะตาง่วง
เบลทำน่ารักอะถ้ามันนั่งได้นะมันจะแบบ
ตามันปรือ
มันน่ารักจริงมันเหมือนอันนั้นอะมันเหมือนหมีในเซ็นทรัลอะ
ทำไมวันนี้พี่เล็กแผ่วล่ะพี่เล็ก
ไม่เชล
แผ่วได้ไง
ไม่มีเคส
ว้ายไม่มีคนขับรถให้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ที่ตรง
ว้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่นุ่ม
พี่เอสขอบคุณนะคะพี่เอส
ที่นุ่ม มันเป็นภาษาอังกฤษ NOOM มันอ่านว่านุ่มได้ด้วย
โซแบมโซแบมพี่เอสอยากไปโซแบมเหรอ
นุ่ม
ที่นุ่ม
ออกเสียง feel สำเนียงใต้
ใช่ที่นุ่ม
<laughs>
ที่นุ่ม
ไม่ได้มาไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
ว้าพระเอกก็มา
เขามาเย็นละมั้ง
ให้เธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่ยอมยกมันให้ใครถูกสะกดมนตาเซมาดนใจ
จริงเหรอ
คือตอนนี้ของเยอะมากทุกคน
นี่คือชีวิตของพี่โจ
คิดว่าน่าจะต้องแบบเอาของไปเก็บ ซึ่งมันเยอะมากแล้วไปจัดกระเป๋าใหม่ก่อน
กอดกล้องไว้ก่อน
ใช่พี่เบลพี่เชลต้องมาถ่ายแล้ว
อ๋อไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นหรอคะ
ทั้งคู่
สุขสะกดมนตาเซมา
ให้เวลา10 วิ
หายตัวแล้วแหละ10 วิ
ดนใจ
ปิ้ง
ประคองไว้นะ อย่านะอย่า
อะไรอะ
โดนน้ำ
ครึ่งล้านนะ
ตลอด
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ
ไม่ได้รอเท่าไหร่เลย
แล้วกดชาย
คะกดแชร์กันได้นะ
บอย
แล้วเบลอะ
คะ
พี่
เอ้า
อ๋อพี่เบลบอกว่าเป็นลี่คู่
นี่คู่
อะไรมาก
ไปหนึ่งนะฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่
พี่
เอา
ไม่เนี่ยกำลังยังไง
เอา
สีฟ้าโอเคมิเชลไปฝั่ง
นึกว่าไปกับพี่เบลไง
โทนอุ่นโทนอุ่นอันนี้ earth tone ทางนี้ earth tone
เฮ้ยเหมือนเตรียมกันมาเลยอะ
มันต้องเป็นห้าห้าเพราะมี
สาธุค่ะสู้ๆรวยๆนี่แหละคำอวยพรที่ถูกต้องขอให้หนูรวย
มีเบลยืนรอหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งสอง
ขอเลยอะขอรวย
เฮ้ย สี่
สวยอะเดี๋ยวเราไปทำหน้าได้แต่ขอรวยก่อนตอนนี้
เออ
ซูชิตาออกมัน
ซูชิดาออฟมัน
เอาไปไหนอีกอะ
Where is ชิตาชิตา
เอา
ชิตาชีไปไหนวะ
ไปถ่ายรูปหรือเปล่า
แฟนหาโซก่อนโซแฟนหาย
แฟนหายโซ
แฟนหายลูก
เดี๋ยวต้องโดนตีละหายบ่อยนะ
อยากเข้ากองอีกป่ะล่ะพี่
นะ
ตอนอยู่กอง
ไปประกวดมิสเตอร์สิคะ
เอ้ยอยู่กับพี่เบลปะ
อยู่เนาะ
ใครตามมีหน้าให้หน่อย
จัดไป ไปฟิตหุ่นอยากสักคอบ้าง
ตามมีหน้าให้หน่อยตอนนี้เดี๋ยว
โทรศัพท์ได้
ไม่ได้หรอ
โทรศัพท์โทรได้ไหมมีปะ
ซูชิตา
ไม่มีหรอ
แล้วคือทุกคนก็แบบไม่เอะใจนะว่ามันหายไป
แล้วชอบหายตัวนะ
คือเป็นขนมชั้นสีชมพู
แล้วชอบหายตัว
คือยืนรอจนเริ่มปวดมาก
ออกมาห้องน้ำมันไม่เจอ
เหมือนเตรียมกันใส่เสื้อผ้าทีนะ
เนี่ยก็ชเบลยืนตรงกลางเพื่อนนะ
เนี่ย โดดอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
มาประกบแล้วก็โพสปึ้ง
เพราะว่าต่างชาติเยอะไง
อ๋อ ต้อนรับ welcome
เพราะว่า
ไทยแลนด์
จีนเยอะมาก
คือสีเราเป็นอย่างนี้แล้ว
เรียงตาม
สีเราเป็นอย่างนี้สีเราอาจจะไม่เข้ากับหมีแต่ว่าพี่หมีอะย้อม
สวยมากพี่วันนี้สวยมาก สวยเป็นบ้า
ต้องเปลี่ยน
จริง
แต่ว่าเราเปลี่ยนใน
ได้นอนยัง
ขอบคุณนะเวลาแต่งภาพ
เดี๋ยวนะโอเคก็จะไปยืนกลางก่อนก็จะไปยืนกลาง
โอ้โห
โอเค
อุ้ยเคล็ดลับนางฟ้าเหรอ
ทุกคนเร่งใช้เวลา
เคล็ดลับนางฟ้าอยู่ในแอปเลยช่
โอเค
ตรงไหนตรงไหนทำไมหายไปไหนมา
เขาเต้น TikTok มา
ไอ้
โซแบมมาข้างเฉย
เต้น TikTok เอ้า
แล้วก็เป็นหยกอยู่ข้างโซแบมแล้วก็ไอรินอยู่ข้างหยกใช่แล้วก็มิเชลมาอยู่ข้างคณา
ฉันจะตัวร้อน
แล้วก็เป็น
พอดีเลย
ใช่ถูกต้องแล้วก็เป็นอาร์มอยู่นี่แล้วก็มีหน้าติดข้าง
ใช่
สวยทุกคนสวยทุกคนสวยทุกคน
แก้มกูกล้าแสดง
แก้มแก้มพี่กล้าแสดงออกวันนี้จริง
เออ ไม่แล้วยิ่งใส่ฟิลเตอร์ในนี้
ไม่รู้สึกนะแต่ตอนดูในเนี้ย
เค้กช็อกโกแลตติดฟันไหม
มาทุกคนมา
ทุกคนเก็บ
แก้มหนูดูเบาไปเลยอะ
ยิ้มไหม
แก้มชมพูมันจะสู้แก้มแดงได้ยังไง
มาโอเคเดี๋ยวกูจะเดินยืนกลางทุกคนเข้าข้างทุกคนออกทุกคนแบ่งฝั่งเลย
บางก่อนเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อน ทุกคนอยู่ใน
อ๋อเปิดออกไป โอเคเดินเข้า
ทุกคนขอลงไลฟ์ก่อนนะ หายใจออกก็ปะอยู่ในถุงเสื้อของพี่หนุ่มนะทุกคน